สวัสดีค่ะ คำถามที่ผู้ปกครองสงสัยคือโรงเรียนประจำช่วยเด็กได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะมาทำคลิปอธิบายยาวๆเลย ให้แยกข้อดีข้อเสียจากคนที่เคยอยู่โรงเรียนประจำสำหรับเด็กพิเศษมาก่อน เรื่องบางเรื่องผู้ปกครองไม่รู้เพราะผู้ปกครองไม่ได้ไปอยู่ แต่เรื่องบางเรื่องที่ผู้ปกครองรู้มาผู้ปกครองก็รู้มาจากครูหรือรู้มาจากเด็กที่บอกไม่หมด เพราะฉะนั้นวันนี้ ไม่ใช่สิ วันต่อไปถ้าพี่มีเวลาว่างเดี๋ยวพี่จะทำคลิปให้นะคะว่าการเข้าไปอยู่โรงเรียนประจำสำหรับเด็กพิเศษ เป็นยังไงบ้าง ฝากกดไลค์แล้วก็ กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อเวลาคลิปต่อไปมาเนี่ย จะได้ไปแจ้งเตือนในช่อง YouTube ของ ผู้ปกครองทุกท่าน ขอบคุณค่ะ แล้วจะมาทำคลิปให้นะคะ